สวัสดีครับได้พามาเที่ยวชม น้ำพุดนตรีในภายในงานของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชมพร้อมกันครับ ที่เห็นด้านหลังนั้นเป็นโรงแรมกรีนเลคนะครับ บริเวณอ่าง ข้างโรงแรมกรีนเลค น้ำพุดนตรี ของงาน Flower Festival เชียงใหม่ คนนี้รู้สึกว่าแผ่วไป เมื่อคืนสวยกว่านี้ครับ แต่วันนี้ สีสันค่อนข้างจะ บางตาไปหน่อย เมื่อคืนสวยครับ ถึงว่ายังไม่ทัน เมื่อคืนเรามาดูตอนปลายนะเลยไม่ทันตั้งแต่ตอนต้นวันนี้เรามาตั้งแต่ตอนต้นเลย ไม่แน่ใจว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับ น้ำพุดนตรี ภายในงาน Flower Festival เชียงใหม่